กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบจากที่ไหนนะคะ
ร้าน Little Duck ครับผม
อะไรนะคะ
Little Duck ครับ
Little Duck นะคะคุณผู้ชมโอ้โหเจ้านี้เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าเด็ดเลยนะคะวันนี้ก็นำมาในงานครบรอบสามปีไทยนิวนะคะคุณผู้ชมอุ้ยคุณผู้ชมดูหมูกรอบทอดสดกรอบใหม่ทุกวันนะคะมีหมูแดงด้วยนะคะโอ้โหเที่ยงเที่ยงแบบนี้เนี่ยใครไม่รู้จะกินอะไรแนะนำเมนูนี้นะคะเอดูน้ำราดคุณผู้ชมกลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่นะคะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบนะคะ แล้วก็นี่เลยคุณผู้ชมค่ะ ขนมจีบนะคะ ไส้มีไส้ปูใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวมีอะไรบ้างคะวันนี้
ค่ะ อันนี้ก็ขนมจีบไทยไส้ปูร้านแม่สุภานะคะ ก็มาจากจังหวัดตราดค่ะ ก็ที่ร้านนะคะก็จะมีขนมจีบไทยค่ะ เป็นขนมจีบไทยๆนะคะ ที่แบบมีหน้าตาน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ไส้ปูค่ะ แล้วก็มีแป้งจีบโบราณค่ะ ไส้ปูค่ะ ก็เราก็นึ่งมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะ
โอ้โหน่าทานมากๆเลยคุณผู้ชมโดยเฉพาะแพ็กเกจจิ้งเนี่ยดูหรูหราชาววังมากๆนี่นะคะหาทานได้ยากมากๆเลยนะคะ นี่นะคะโอ้โหนี่คุณผู้ชม น่ารักกระจุ่มกระจิ๋มไหมคะนี่น่าทานมากๆเลยนะคะแล้วแบบแพ็กเกจจิ้งเขาดูแบบดูดีชาววังดูพรีเมียมนะคะใครที่แบบนึกไม่ออกว่าอยากจะทานอะไรนะคะก็สามารถอุดหนุนได้เลยอันนี้มีช่องทางติดต่อที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็สามารถติดตามได้ที่เพจนะคะของร้านนิดนะคะ N I S H B K K แปด ค่ะ หรือว่า ไอ จี ค่ะ N I S H B K K ค่ะ
นะคะโอ้ผู้ชมยิ่งช่วงเที่ยงแบบนี้ตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะเที่ยงครึ่งกว่าๆเนี่ยนะคะก็เป็นเมนูนะคะที่นำมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันหรือว่าใครที่อยากจะไปอุดหนุนนะคะก็สามารถติดต่อตามช่องทางเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่าส่วนใครที่ชอบกินเส้นค่ะผู้ชมค่ะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ๊ลักนะคะมีเย็นตาโฟด้วย
ครับ
อ่า นะคะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ลักนี่อยู่ตรงไหนอะคะ
อยู่ห้าแยกลาดพร้าวครับ ขายที่ตึกซันทาวเวอร์นะครับ ที่พาซันพลาซ่านะครับ
อ๋อ อ๋อห้าแยกลาดพร้าวนะผู้ชมแต่วันนี้เนี่ย
ครับ มานี่
มาถึงตึกเนชั่นนะคะเพจไทยนิวส์ครบรอบสามปีก็ต้องขอขอบคุณทางด้านของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ๊ลักด้วยนะคะที่รังสรรค์ความอร่อยนะคะมาถึงที่เลยนะคะผู้ชมนี่มีน้ำเย็นตาโฟนะคะแล้วก็มีในส่วนของต้มยำด้วยใช่ไหมคะ โอ้โหคุณผู้ชมกลิ่นน้ำซุปนี่หอมตีขึ้นจมูกเลยนะเดี๋ยวจะต้องมาจับจองนะคะเดี๋ยวหมดนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นเมนูอาหารนะคะที่เหล่าพันธมิตรเนี่ยนำมาร่วมนะคะแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบสามปีไทยนิวส์นะคะหรือว่าถ้าพูดไปเริ่มที่จะคอแห้งนะคุณผู้ชมวันนี้นะคะไทยเบฟนะคะก็นี่เลยนะคะนำน้ำดื่มนะคะคุณผู้ชมมาบริการนะคะถึง ใต้ตึกเนชั่นเลยนะคะมีทั้งน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะคะคุณผู้ชมจัดเต็มมากๆเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางไทยเบฟด้วยนะคะที่นำน้ำดื่มนะคะมาร่วมแสดงความยินดีในเพจไทยนิวของเราครบรอบสามปีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์เลยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะติดตามโดยเฉพาะสายมูนะคะโอ้โหวันนี้เนี่ยครบรอบสามปีไทยนิวเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเขารวบรวมนะคะอาจารย์ ในหมอดูศาสตร์ต่างๆรวมไปถึงใครที่ติดตามเรื่องพี่นวลนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะตอนนี้เริ่มที่จะ คนเริ่มจะเบาบางแล้วเพราะว่าในช่วงเที่ยงนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตรงนี้นะคะ นี่คุณผู้ชมค่ะเป็น ปาฏิหาริย์นะคะซึ่งเป็นเพจนะคะในเครือของไทยนิวนะคะก็วันนี้เนี่ยมีหมอดูนะคะชื่อดังอย่างอาจารย์ยิ้มก็มานะคะอาจารย์ยิ้มเนี่ยไพ่ออราเคิลหรือว่าจะเป็นอาจารย์สุสุทาโร่นะคะต้องบอกว่าแม่นมากๆเลยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะหรือว่าใครเนี่ยอยากจะมาดูหมอดูนะคะก็สามารถมาได้ตอนนี้เลยนะคะที่ Interlink Tower ที่บางนานะคะซึ่ง อาจารย์ต่างๆนะคะเขาก็จะอยู่ถึงสี่โมงเย็นเลยสำหรับใครที่แบบสายมูอยากจะดูดวงนะคะอยากจะดูว่าแบบเออชีวิตเราต่อจากนี้จะเป็นยังไงจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรบ้างนะคะก็สามารถมาได้นะคุณผู้ชมยังทันนะมีเอ่ออาจารย์เนี่ยอยู่ถึงประมาณสี่โมงเย็นนะคะตอนนี้ก็กำลังให้เปิดไพ่นะคะคุณผู้ชมเปิดไพ่สำหรับใครที่ชอบนะคะหรือถ้าใครชอบในเรื่องของสายมูเนี่ยก็สามารถเข้ามาติดตามได้ในเพจปาฏิหาริย์นะคะหรือว่าข่าวสารต่างๆในเพจไทยนิวส์ออนไลน์ของเราด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกับอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ว่างนะคะอ่ะอาจารย์สุสุทาโร่นะคะท่านก็เป็น หมอดูที่แบบดูดวงแม่นมากโดยเฉพาะเรื่องของไพ่ทาโร่นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสุธาโรจน์นะคะ วันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ อาจารย์นะคะ ขอเปิดไพ่ดูดวงให้กับท่านผู้ชมออนไลน์ที่ติดตามทางนี้นะคะ ว่าดวงคุณจะเป็นยังไงนะคะ ดวงของคุณนะคะ อาจารย์อยากให้เขาเรียกว่าศรัทธาแล้วจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ บางคนเครียดนะคะกับชีวิตนะคะ เนี่ยอูไพ่ตรงมากเลยอ่ะเขาบอกศรัทธาแล้วจะมีปาฏิหาริย์นะคะ สุดท้ายนะคะบอกว่าสิ่งที่คุณคิดเนี่ยจะสำเร็จนะคะ ติดตามนะคะเพจของปาฏิหาริย์แล้วก็ไทยนิวส์นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าสำหรับใครที่อยากจะมาดูดวงกับอาจารย์นะคะอาจารย์อยู่ที่ตึก Interlink Tower นะคะที่เนชั่นนะคะถึงสี่โมงเย็นนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาดูดวงนะคะแล้วก็ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งไฮไลท์วันนี้นะคะที่นำมาร่วมในงานครบรอบสามปีไทยนิวส์นะคะนั่นก็คือพี่นวลนั่นเองค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปกราบขอพรนะคะอันนี้จะเป็นพี่นวลนะคะคุณผู้ชมเชื่อว่าคนสายมูนะคะใครที่ชอบสายมูเนี่ยน่าจะติดตามพี่นวลนะคะนี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตกราบไหว้ก่อนนะคะพี่นวลเนี่ยก็เป็นหญิงสาวชาวบ้านอันนี้เขาจะมีประวัติของพี่นวลโดยสังเขปด้วยนะคะพี่นวลเนี่ยเป็นหญิงสาวชาวบ้านนะคะที่อยู่ในภาคกลางอายุประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปีนะคะอยู่กินกับสามีขณะนั้นเนี่ยพี่พี่นวลเนี่ยเขาก็มีการตั้งท้องได้แปดเดือนกว่าแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยช่วงเข้าพรรษาพี่นวลเขาก็ได้ออกไปช่วยพ่อแม่สามีทำนาหาข้าวปลาอาหารมาแล้วก็ ช่วยลงแขกแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยพี่นวลเนี่ยก็ระหว่างเดินนะคะก็เข้าไปใกล้กับ ควายตัวเมียนะคะที่ผูกอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไม่ได้สังเกตว่ามีควายเผือกตัวผู้อยู่ใกล้ด้วยนะคะโบราณเรียกว่าควายเผือกเนี้ยคือพญาควายนะคะแล้วก็ควายเผือกตัวนั้นเนี่ยหงุดหงิดแล้วก็เกิดหวงเมียขึ้นมานะคะก็เข้ามาไล่ขวิดพี่นวลพี่นวลหนีไม่ทันแล้วก็เลยโดนขวิดเสียชีวิตนะคะ แล้วก็หลังจากที่พี่นวลเสียชีวิตเนี่ย ตามตำราโบราณเนี่ยเขาจะเรียกว่าตายท้องกลมนะคะแล้วก็ยังถูกควายเผือกขวิดตายก็ทำให้วิญญาณของพี่นวลเนี่ยทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นชาวบ้านเลยไปเชิญอาจารย์มาทำพิธีสะกดวิญญาณโดยจัดพิธีการบวงสรวงนะคะทำพิธีเจาะเอากะโหลกส่วนหน้าของพี่นวลที่คนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่าปั้นเหน่งนะคะคุณผู้ชมนำมาทำพิธีปลุกเสกด้วยมนต์คาถาอาคมไสยศาสตร์นะคะให้ใช้ในทางคุณให้เกิดประโยชน์เพื่อเป็นบุญกุศลต่อวิญญาณของพี่นวลนะคะซึ่งพี่นวลเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะมีการติดตามนะคะที่ เพจ Facebook นะคะแจ็คจิวนะคะเขาบอกว่าเด่นในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์นะคะโชคลาภ การงานค้าขายคนรักนะคะเมตตาเอ็นดูแล้วก็ใช้ในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมเท่านั้นนะคะข้อห้ามเขาก็มีนะคะใครที่ผิดลูกผิดเมียเนี่ยก็จะไม่ดีนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ผลนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับทางด้านของคุณจิวนะคะผู้ที่ นำพาพี่นวลมานะคะแล้วก็ ให้ได้กราบไหว้ขอพรกันนะคะอ่ะเดี๋ยวให้แพนดูนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ ที่เพิ่งจะเข้ามารับชมการไลฟ์สดจากทางเพจไทยนิวนะคะ วันนี้ ทีมข่าวนะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศนะคะ ในงานครบรอบ สาม ปีไทยนิวส์นะคะคุณผู้ชม ตลอดระยะเวลา สาม ปีเนี่ยต้องบอกว่าเพจไทยนิวส์ออนไลน์ของเรา นะคะก็ผลิตข่าวนะคะผลิตสื่อต่างๆเนี่ยให้คุณผู้ชมนะคะแฟนเพจไทยนิวทุกท่านเนี่ยได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามข่าวสารมาอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นวันครบรอบ สาม ปีไทยนิวส์ที่จะก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะติดตามข่าวสารดีๆนะคะที่ไทยนิวส์แล้วก็รายการต่างๆของไทยนิวส์นะคะผลิตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ซึ่งเชื่อว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแฟนเพจทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมข่าวของไทยนิวส์นะคะอ่าตอนนี้นะคะมาแล้วอ่า เดี๋ยววันนี้
นี่นี่
นี่มาแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
นี่ฮะ
วันนี้ต้องบอกว่า exclusive มากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณจิวเนี่ยนำพี่นวลมาในงานครบรอบ
ครับ
สาม ปีไทยนิวส์ค่ะ
ครับก็ มาแสดงความยินดีนะครับ Happy Birthday นะครับกับไทยนิวนะครับแล้วก็วันนี้เชิญพี่นวลมาด้วยนะครับก็มาเพื่อเป็นเกียรติกับไทยนิวด้วยนะครับก็เป็นสีสันด้วยนะครับแล้วก็เป็นความหวังของตึก The Nation นะครับ
ค่ะ
ในการที่ขอแนวทางนะจะเป็นอาจจะเป็นหลวงพ่อบางหรือจะเป็นโฮจิมินห์ก็แล้วแต่นะครับที่ชอบกันนะครับก็มาล้วง
ค่ะ
ลงเลขล้วงไหล้วงเบอร์เป็นแนวทางกันอันนี้ก็แล้วแต่ใครที่
อ่า
ได้ล้วงไปครับก็เป็นไหในตำนานนะครับนี่ล้วงก็เป็นเป็นเป็นแสนคนแล้วนะครับไหใบนี้นะครับก็อยากจะให้
อ่า ค่ะ
มีความหวังนะครับมีแต่ละคนมีความหวังแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวล้วงล้วงโชว์ล้วงโชว์ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่โผล่มา อุ้ยได้ เอา เอาเอาให้ทาง ทางนักขายค่ะอ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครใครกดไลค์นะใครกดไลค์กดแชร์นะขอให้ถูก
อ่าขอให้ถูกนะคะ
อืม ใครกดไลค์กดแชร์อ่าอ่าดูนะเอาเอาทีละเลขทีละเลขทีละเลข
ถูกนะคะ อ่าทีละเลขนะคะ อันนี้เลขเก้าค่ะคุณผู้ชม
เลขอะไร อา
อ่ย่างน้อยๆก็คือเก้าหน้านะคะอ่าเก้าแล้วนะคะ
อ่านะครับ อ่าของไทยนิวนะครับของไทยนิวก้าวหน้านะครับต่อไป
อ่าเก้า ไทยนิวส์ อ่าแล้วก็ใส่ไปแล้วก็วนมานะคะ
อ่า นะครับ
ขอให้ปังนะคะ
เป็นโอกาสดีเป็นโอกาสที่ดีนะที่ใครผ่านมาเจอช่องนี้นะครับ
หกเก้าเก้าหกคุณผู้ชม
อุ้ย อ่านะครับเอาไม่แน่นะครับ
เลขสวยเลขสวยนะคะ
นะครับอ่ะอีกเลขหนึ่งนะครับอ่า
อ่ะอีกเลขหนึ่งนะคะเก้าหกแล้วก็
นะครับอืม เป็นความหวังของหมู่บ้านจริงๆครับอ่า
เก้าหกเจ็ดค่ะ
อ่านะครับ
อ่า
ก็เป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับ
ใช่
ใครได้ ได้ได้เลขเหล่านี้ไปนะครับก็ขอให้เป็นแนวทางเบาๆกันนะครับเป็นค่ากับข้าว
อ่าขอให้ปังๆทุกท่านนะคะ
นะครับ นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุณจิวเนี่ยจะพบกับเราในช่วงบ่ายนะคุณผู้ชมที่เวทีกลางนะคะอ่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศด้านในกันบ้างนะคะว่าบรรยากาศครบรอบไทยนิวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวตามเรามานะคะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะคะคุณผู้ชมปกติเนี่ยจะได้ฟังเสียงของดิฉันเนี่ยผ่านการไลฟ์สดนะคะรายงานข่าวสารสถานการณ์ต่างๆนะคะในแต่ละช่วงของไทยนิวส์นะคะวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาร่วมงานครบรอบสามปีไทยนิวส์นะคะ
อ่า
อันนี้แอดมินออยนะคะแล้วก็คนที่ถือตอนนี้ก็คือแอดมินอาร์มนะคะเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะน้องอาร์มสุดหล่อนะคะก็เป็นหนึ่งในพิธีกรผู้ประกาศของไทยนิวส์นะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องอาร์มนะคะโชว์หน้าหล่อๆหน่อยอ่า
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานครบรอบ สาม ปีไทยนิวข้างในนะครับ ก็มีแขก จำนวนมากนะครับที่มาร่วมอวยพรหรือ Happy Birthday นะครับในโอกาสครบรอบ สาม ปีของเราวันนี้ก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะครับข้างใน นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็น front นะครับที่เขาจะมาถ่ายรูปกันนี่ครับ แล้วก็มีพี่ๆนางงามนะครับที่ร่วมมาให้เกียรตินะครับ Happy Birthday เรานะครับไม่ว่าจะเป็น Miss แอล จี บี ที คิว นะครับแล้วก็ Miss Thailand World ก็มาร่วมในวันนี้ด้วยครับ นี่นะครับก็มีมินิคอนเสิร์ตอยู่ข้างในครับ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากศิลปินหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เจเน็ตเขียวนะครับแล้วก็พี่ดอกแคท็อปไลน์นะครับที่เดินทางมาร่วมแสดงมินิคอนเสิร์ตในวันนี้ด้วยครับก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับตั้งแต่เวลาประมาณเก้าโมงเช้าก็มี แขกจำนวนมากนะครับที่เดินทางมาร่วมอวยพรนะครับในโอกาสครบรอบสามปีไทยนิวของเราวันนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่สี่นะครับก็มีของมากมายนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูกระเช้าตรงนี้ดีกว่าว่า อันนี้เป็นไม้นะครับในมีโซเชียลเที่ยวทิปเพชรพาเพลินไทยนิวเดี๋ยวรู้กันพาฟรีดอมแล้วก็สวนกระแสครับอันนี้เป็นของที่แขกที่มาร่วมอวยพรเอามาให้นะครับนี่ครับนี่ครับจากไพรส์นะครับแล้วก็นะครับมีกระเช้าผลไม้ดอกไม้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกทุกคนที่ร่วมส่งกระเช้าแล้วก็ของขวัญทุกอย่างมาที่ไทยนิววันนี้ครับก็นี่เป็นบรรยากาศข้างในชั่วคราวครับคุณผู้ชมครับ
ตัวหนึ่ง ทำซึมพร้อมกับดึงเปลี่ยนลงคอ ให้บ่ฮักกันซะ กันซะแม่มันพอ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตั้งแต่ตอนเช้านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายจะมีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตที่ตรงเวทีเดี๋ยวก็ติดตามในไลฟ์สดของไทยนิวนะครับขอบคุณครับ